หายนะหลุมเนี่ย อุ้ย
ก็ไม่อยากบอกกันแล้วจะทำมา
โอ้ยก็มีรถทั้งนั้นเนี่ยเดินไหวเนี่ยโอ้โห แต่แปลกว่าเมื่อเช้าน้ำเต็มนี่หมดเลยเรายืนอยู่ที่เจ๊กที่สุดนะ โอ้ยมีเวลาเก็บสบายมันเถอะ ข้อเสียของการสวมหัวกล่องคือแบบว่าเวลาเราหันน่ะ คนก็งงไง ให้เจ๊กดูออกเมาอ่ะ คลิปที่เป็นหน้าไปวิ่งกระบี้อ่ะ โอ้ยยังแห้งไม่ดีเลยเดี๋ยวมันแห้งทั้งแผ่นแหละ นี่เอาหลอกว่าปูหินน่ะสบายอ่ะแต่ไม่ไหวโอ้ยวันนี้เอาเบ็ดมาตีได้ด้วยอ่ะ เสียดายเออ แต่ก็ไปมาเอ้ยจอกไอ้ทำเลเก็บหอยนั่นมันยัง มีหน้าถ่วงไม่จิตว่ะ เสียดายหน่อยเบ็ดจะมาขายเนี่ยคนได้ว่าเรามั้ง โอ้ยนะจอนเนี่ย ใครอ่ะใช่ปะใครแล้วล่ะ มาหยุดกันเลยแถวเนี่ย หน้าไม่หลงครับ
อืมหาอะไรไม่ได้
เมื่อวันที่ชีวิตไหนดูหน้าหน่อยสิ คุณมาหาอะไรครับ ไม่ได้ถ้าปู่พ่อเราขออนุญาตนะครับเออรบกวนถามหน่อยนะครับเออที่นี่คืออะไรครับที่นี่คือที่ไหนครับ ที่นี่คือที่ไหนครับ ขออนุญาตครับรบกวนถามหน่อยครับที่นี่ที่ไหนครับ พูดภาษาไทยไม่ได้เหรอโชวะโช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  โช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  อะอาจีนไง อะไรนะ มันตรงเนี่ยหางทรายเนี่ยทำไมปักมานะแถวเนี่ยถ้าเกิดหนามามันจอเรือแล้วก็วางเบ็ดไว้ตรงนี้ ใหญ่เขาหิน ปลาปลาก็มีปลามันหินน่ะปลาน้อยเดินงูนมั้ย ปลาในรูมึกแม็กในรูนั่นเนี่ย เออไม่รู้แล้วคลิปอะไรดีเลยอ่ะ ฮะ หอย หอยจอบหรือหอยอะไรหอยจอบมั้ง เฮ้ยหอยจอบหอยอะไรหอย โอ้นี่นี่นี่ถ้ายืนนี่จะเริ่มเห็นเนี่ยสีหนาวขาวแล้วปะน้อยก็ไปเอาเบ็ดมาตีกุ้งดีกว่าวะตีหมึกดีกว่าวะ เพราะว่ามันน่ากินกันเดี๋ยวหัวน้ำคืนอ่ะ หรือไม่ก็ปลาแล้วปะน้อยก็ท่องเปียกเลยเดินได้ทั่วเลย แต่เสียงเดียวลานน้ำขืนแล้วต้องรีบเข้ามาขี่รถกลับบ้าน เนี่ยลองยืนนี่เหรอฮะ อะไร หอยเม่นนะก็มันก็เนี่ยจอกดูถ้ายืนนะมันจะเริ่มเห็นมันตายหน้าสีเขียวเนี่ยนะมันไม่ใช่ขยะเลยนะ สวยเป้งเลย จริง แต่ป้าน้อยเดินนะป้าน้อยพยายามไม่เหยียบแหมพังฮะ อะไร
น่ากลัว
อะไรหินนะหินลอยเม่น
หอย
จริงมันบอบบางมันเดินได้นะ สวยเนี่ยแม่งหน้าตีหายเพราะว่าหัวน้ำขึ้นอ่ะเนี่ย ตีปลาตีอะไรอ่ะ
ตรงนี้เขาขุดอยู่เขาก็พลิกหินได้เนี่ยเห็นไหม
เสียดายเป็นนี่ก็พลิก
แต่ว่านั่นอ่ะ
เขาพลิกหินแล้วนี่แต่เรามองอ่ะมันน้อยตัวแล้วแต่ที่เราจะมาแถวแถวนั่นแต่ว่าต้องใส่ถุงมือ
นั่นน่ะ ตรงนี้มันแข็งเลยนะ
แต่คือว่าคือว่าตรงเนี้ยมันจะมีน้ำขันจี๊ดเดียวอ่ะเราเดินข้ามไปคือไม่เปียกไปถึงนู่นอ่ะตรงหัวแห้งจังเลยน่ะ
กระรอก
แต่หน้าเดินไปนะแผ่นนู่น